โอ้โหจับจับทั้งนั้น สีเนี่ยแม่งจับจับทั้งนั้นเลยครับน้อง บอกเลยสวยจัดหวานเจี๊ยบ เฮ้ยม่วงม่วงม่วงโอ้โห เอาเรื่อง บอกเลยว่าสีเนี่ยแต่ละสีเนี่ยคือแบบ โอ้โหแดงหล่อ ก็โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับเซิร์ฟ สี่ King fivem นั่นเองนะครับผมสำหรับใครที่อยากเล่นเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับสามารถเข้ามาดาวน์โหลดเล่นกันได้เลยนะครับผมนะ อ่านะครับโหลดใน Steam มานะครับผมแล้วก็อ่าโหลด fivem มานะครับผมแล้วก็เข้ามาได้เลยนะครับพิมพ์คำว่า สี่ King นะครับแล้วก็ดูนะครับว่าเซิร์ฟอ่าโลโก้นี้นะครับเป็นเซิร์ฟไหนนะครับผมนะโอเคนะครับก็ประมาณนี้ครับเราก็เข้ามาสู่ในเซิร์ฟ
ไหวเปล่า
อินนะครับเอ้ยเราเข้ามาสู่ในเซิร์ฟแล้วนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่สถาบันอินทรนั่นเองนะครับมีสถาบันที่เลือกต้องสี่สถาบันนะครับไม่ว่าจะเป็นอินทรประชาชื่นกนกบูรณพลนะครับผมเราแต่นะครับเราได้อยู่อ่าโรงเรียนไหนนะครับตอนนี้พี่ได้อยู่โรงเรียน อินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนนะอันนี้สภาพแวดล้อมในของโรงเรียนนะครับผมนะประมาณนี้นะครับนี่ประมาณนี้เลยนะครับก็มีหลายคนนะครับ แหมแบบดุเดือดมากเลยนะครับเดี๋ยวดูสถิติคนเล่นนะครับตอนนี้นะครับ คนเล่นนะครับทุกวันนะครับประมาณสามร้อยกว่ากับสี่ร้อยเลยนะครับผมตอนนี้นะครับอินนะครับอินทอนนี่เยอะที่สุดแล้วนะครับสำหรับใครที่อยากอยู่อินก็สามารถเสียวิลิตได้เลยฮะที่เสียเสียเงินได้เลยห้าสิบบอลนะครับผมไม่รู้ตอนนี้เขาปิดหรือยังนะครับแต่ว่าโรงเรียนแต่ละโรงเรียนนะครับแล้วแต่คนชอบนะครับผมส่วนใหญ่จะเป็นอินกับประชาชื่นนะครับที่แบบไม่ค่อยจะถูกกันสักเท่าไหร่นะครับผมนะ นะครับอินก็เยอะนะครับเจ็ดสิบห้าคนนะครับเอ้ยอินก็เก้าสิบคนนะครับชื่นก็เจ็ดสิบห้าคนนะครับผมบูก็ห้าสิบแปด กนกน้อยที่สุดแล้วนะครับผมนะประมาณนี้นะครับมา โอเคนะครับวันนี้เดี๋ยวพี่จะไปแต่งรถนะครับสำหรับใครนะครับที่ยังไม่รู้นะครับไปแต่งรถยังไงนะเข้ามานะครับจะเป็นรถแบบไหนนะครับเดี๋ยวพี่จะดูนะครับเซิร์ฟเวอร์นี้เขามีรถแบบไหนบ้างมาครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับอ่ะรถคันนี้นะครับจะเป็นรถ เอ็ม เอ็น เอ็กซ์ นะครับผมที่พี่ได้มานะครับ นี่นะครับจะเป็นรถ เอ็ม เอ็น เอ็กซ์ นะครับผม
คนที่ต่อยเมื่อกี้ไปด่าเขา
นี่นะครับจะเป็น เอ็ม เอ็กซ์ นะครับผม
ไม่ใช่เขาท้าต่อยกัน
เฮ้ยขาท้าต่อยอะไรกันวะ
ทำไมอ่ะไปด่าคนขับรถทำไมล่ะ
นี่นะครับจะเป็น เอ็ม เอ็กซ์ หนึ่งคันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูคันต่อไปกันเลยนะครับ ที่เขาให้ฟรีมานะครับผมก็จะเป็น เค เอส อาร์ นะเอ้ยจะเป็น เค อาร์ นะครับผม
คุยกันมาดิ
อ่าคันนี้นะครับจะเป็น เค อาร์ นะครับที่เราได้มานะครับ
ไม่ใส่เสื้อ
ฟรีๆเลยนะครับคันนี้นะครับจะเป็น เค อาร์ นะครับทุกคนนะอ่านี่นะครับจะเป็น เค อาร์ นะครับ
มึงไงสัตว์มาคนเดียวเหมือนเฟี้ยวมากมั้ง
มาเดี๋ยวเรามาดูคันต่อไปกันเลยนะครับคันนี้นะครับจะเป็นรถที่พี่จะเอาไปแต่งนะครับผมเนี่ยเรามีรถประมาณสามคันนะครับไปซื้อได้ที่ร้านค้าเลยนะครับ
ไปด่าเลย
นี่นะครับ
ที่อะไรไหนตัวไหน
นี่เวฟนะครับ
ทำไมอ่ะ
นี่นะครับเราได้เวฟมาหนึ่งคันนะครับผมไปเดี๋ยวนี้เราจะไปแต่งรถกันดีกว่านะครับทุกคนนะ มาเดี๋ยวเรามายกล้อให้ดูก่อนละกันเพราะว่าดีเขาว่าเวฟปาวานถือว่าแรงนะครับผมแต่ไม่แรงเท่า เค อาร์ นะ แน่แน่เคอาร์จะลองแต่มันไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ยกไม่ค่อยขึ้นหรอกทุกคนคือเวฟคันนี้มันมันไม่ค่อยแรง เนี่ยยกได้แค่หน่อยเดียวนะครับผม คือมันไม่ค่อยแรงนะครับ เอ็ม เอ็กซ์ แรงกว่านะครับผม M แรงกว่านะครับแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าพี่จะเอาคันนี้ไปแต่งนะครับผมนะเดี๋ยวจะเราจะไปแต่งสักหน่อยนะครับว่าเขามีอะไรให้แต่งบ้างไป เดี๋ยวดูแผนที่ก่อนละกันนะครับ ตรงไหนว่า อ่ะร้านนี้ก็ได้นะครับใกล้ดีอันนี้มันก็ซับซ้อนหน่อยไปร้านนี้ละกันนะครับทุกคนไปเดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปแต่งรถกันดีกว่านะครับผมไป อันนี้คือเป็นปลาวาร้อยยี่สิบห้านะครับผม เฮ้ยมันเอากันแล้วว่ะโอ้โหเดี๋ยวไปรุ่นมันร้อนจริงๆ ไปทุกคนไป ยาวๆนะครับยาวๆไป โอ้โหข้ามหัวไปนิดเดียวนะครับตอนนี้เราก็อยู่ที่อู่แล้วนะครับผมนะเปิดเปิดเปิดไอ้เว้ยวัยรุ่นจะแต่งรถหน่อยเฮ้ยใครแต่งรถวะเนี่ย โอเคนะครับตอนนี้เราก็อยู่ที่อู่แล้วนะอู่แต่งรถนะครับสำหรับใครนะครับที่แบบไปซื้อปลาวาฬมาแล้วพี่จะบอกราคานี้นะครับราคาเนี้ยมันอยู่ที่อ่าราคาหนึ่งล้านนะครับเดี๋ยวว่าคนที่ผู้เล่นใหม่ที่เข้ามาเขาแจกคนละห้าล้านนะครับผมก็ไปซื้อได้นะครับนี่ก็มีไอ้นี่มาแต่งนะเออ เดี๋ยวลองลดลดลดก่อนแล้วกันนะครับผมนะเดี๋ยวเราก็มาแต่งกันเลยนะครับผมกด อีไปแต่งภายนอกแต่งเครื่องได้หมดนะครับ อ่ะ ส่งผ่านอะไรเนี่ย เออไม่ต้องแต่งอะไรทุกคนนะ แนะนำไม่ต้องแต่งก็ได้เครื่องอ่ะ เอาแต่งเป็นของแต่งด้านนอกก็ได้อาจจะเป็นสี แต่งสีแล้วกันนะครับผม สีหลัก สีอะไรดี แบ็คก่อ มีอะไรบ้างอ่ะ เฮ้ยสีเทาวะสีเทาแลมโบทุกคน สวยอยู่นะ สีอะไรดีวะ เทาแลมโบก็สวยนะทุกคนนะดำดำเงาดำด้าน เออมีดำด้านด้วยวะ อ่า เราไม่ชอบอ่ะโอ้ยไม่ไม่ชอบเท่าไหร่ทุกคนเดี๋ยวเรามาดูอันใหม่แล้วกัน เฮ้ยน้ำเงินเฮ้ยสวย สีฟ้า ไม่ไม่สวยเท่าไหร่วะเฮ้ยนี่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 สีนี้สวยครับสีนี้สวย เฮ้ยฟ้าก็สวยเอาเรื่องนะ ได้อยู่นะ ฟ้าได้อยู่นะทุกคนฟ้าได้อยู่นะ ฟ้าได้อยู่นะ เดี๋ยวเรามาดูสีอื่นกันนะครับเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยสวยอยู่สวยอยู่ เฮ้ยมันมีหลายสีเลยทุกคน ลองอันอื่นบ้าง อันนี้ก็เป็นสีน้ำตาลธรรมดาปกตินะครับผม แต่เราอย่าให้รถระเบิดนะเฮ้ยโอ้โห เงาสีเงา รถระเบิดก็จบ
ใส่ปีกหลังยังไงเนี่ย
ไม่รู้อ่ะน้อง เฮ้ยเหลืองว่าเชดที่เหลืองแม่งสวย เหลืองก็ไม่ไม่เท่าไหร่ทุกคน เดี๋ยวเราอันอื่นดูอื่นก่อนก็ได้เผื่อมีสวยกว่านี้ อุ้ยเขียว เฮ้ย เชดเขียวสวยว่ะ สวยอยู่นะ เอาเรื่องอยู่นะ เฮ้ยเขียวขี้ม้า ได้อยู่นะเขียวแก่ เนี่ยชอบเทาพี่ชอบเทานี้แลมโบว่ะแม่งสวยจริงดูดิ สีธรรมดาพื้นๆ เอาแลมโบสวยอยู่นะครับ ก็มาเลือกดูได้นะครับทุกคนนะใครชอบสีไหนก็เลือกเอานะครับ
แป๊บนะใกล้เสร็จแล้ว
เออก็เรื่องของมึงไกเสร็จก็ดี เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยสีนี้สวยทุกคนสวยสวย
ผมว่าผมจะไปถามมอไซค์เขาอะว่าเขาเอามาจากไหน
ก็สวยทุกสีอะแหละ เฮ้ยแต่มันสวยจริงทุกคนมันสวยจริงดูดิ
เดี๋ยวมานะพี่แป๊บนึง
มันสวยจริงมันสวยจริง
ได้ได้ได้
ส้มก็สวยดูดิ มันเป็นดำด้านอย่างนี้ทุกคนนะ อ่าอ่าอ่าจะขอปล้นรถกูอ่าอ่า
ฮัลโหลครับพี่ชาย
อ่า เอาว่าไงครับ
พี่เอารถมาจากไหนอะ
อ๋อไปซื้อเอาครับผม
อ๋อซื้อที่ไหนพี่ร้านขายรถปะ
ใช่ครับร้านขายรถครับคันละล้านอ่ะมันมีหลายรุ่นเลยนะ เอ็ม เอ็น เอ็กซ์ ปาวานรถ อ่าโอเพนสนามอ่ะโซนิกสนามแล้วก็ เค เอส อาร์ มีเยอะเลย
อ๋อครับผมขอบคุณครับ
ไปดูได้เลยสวยสวยเอามาแต่งสวย
ครับขอบคุณครับพี่
โอ้ยสวยนะทุกคนนะดูดิ โอ้โหส้มมันก็เอาเรื่องนะแต่พี่ฉุกชะตากับสีฟ้าว่ะ เหลือง เอ้ยดำด้าน แต่มันไม่เหมาะว่ะล้อดำดำหนึ่งเราเนี่ย ก็เปลี่ยนเอาละกันนะครับทุกคนนะชอบสีไหนก็มาเลือกเอา เฮ้ยชมพูเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
เรียบร้อย
ชมพูได้อยู่
ไปไหนต่อพี่เดี๋ยวผมมาให้
มีที่ไหนจะเย็น
เอ้ยชมพูบานเย็นเว้ย
โอ้โหถอยยาก
สวยนะเนี่ยสวยก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย แต่แบบทำไมฉุกชะตาสีฟ้าจังว่าพี่อะ ทั้งทั้งที่ชมพูมันก็สวยกว่านะเว้ย พิงค์เนี่ย เนี่ย เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับทุกคนเราดูไปเรื่อยๆนะครับมันมีเยอะอุ้ยโอ้โหจับจับทั้งนั้น สีเนี่ยแม่งจับจับทั้งนั้นเลยครับน้อง บอกเลยสวยจัดหวานเจี๊ยบ เฮ้ยม่วงม่วงม่วงโอ้โห เอาเรื่อง บอกเลยว่าสีเนี่ยแต่ละสีเนี่ยคือแบบ โอ้โหแดงหลอน ปาวานแดงหลอนเลยคือมันมันถูกชะตาพี่ทุกสีอะครับน้อง คือสีไหนก็ถูกชะตาหมดอะครับอืม สวยแม่งทุกสี ไม่แบบเอ้ยสีขาวนี่คือสีดั้งเดิมมันสีดั้งเดิมของรถเลย แต่ว่ามันก็ไม่เท่าไหร่นะ เอ้ยเอ้ยเขียวมะนาว เอ้ยเขียวมะนาวก็สวยนะทุกคนนะ มันก็พอดูดีนะ เหลือง เหลือง เหลืองแก่เหลืองอ่อน มีหมดทุกสี มาแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูสีล้อกันบ้างนะครับทุกคนนะถ้าใครแบบชอบสีล้อแบบไม่ไม่พอใจสีล้อนี้นะก็มาแต่งสีล้อได้นะครับผมนะ อ่ะมาที่อ่าแต่งสีล้อแล้วกันนะครับผม อ่าเลือกมาที่ ไอ้แต่งสีนี้แต่งสีเอานี้นะครับแต่งสีล้อปะอ่าสีล้อ สีล้อนะครับไม่ใช่ว่าประเภทล้อนะ สีล้อนะครับผมเลือกได้นะครับมันจะมีหลายสีเลยนี่นะครับผม จะเป็นล้อสีส้มนะครับล้อส้มนะครับแล้วก็เหมาะกับสีรถหรือเปล่าก็ดูเอานะครับอันนี้ล้อทอง ล้อส้มล้อทองอะไรประมาณนี้นะนะครับอันนี้ล้อสีขี้ม้าขมิ้น อืม ดูเอาได้นะครับผมนี่ล้อแดง เรารู้ว่าจะแต่งเป็นแดงหลอนดีแต่ก็ไม่ไม่ไม่ดีกว่าทุกคนมันมันไม่ใช่ทางว่ะ ก็สุดแล้วเลือกสีล้อได้นะครับผมนะ หรือว่าเราจะเอาเป็นล้อสีขมิ้นก็ได้หรือว่าจะเอาล้อสีชมพูก็ได้นะทุกคนนะ เราเลือกได้นะครับทุกคน แรด เอ็งนี่ได้หมดนะครับมีทุกสีเลย นี่ดำก็มี อันนี้ดำมันดำไม่ดำเท่าไหร่นะทุกคนนะ มีล้อส้มมันก็ถามว่าเหมาะไหม มันก็เหมาะดีนะทุกคนนะมันเหมาะแล้วแล้วแต่คนชอบนะใครชอบสีล้อไหนก็เลือกเอา โอ้แต่มันมีให้เลือกเยอะเลยอะสีอะ มันมีไม่หมดว่ะเนี่ยเขียว ชมพูล้อเขียวสวยปะวะ จะลาวไปไหม มันจะลาวไปไหมวะ โอ้ล้อทอง ล้อทองก็ได้ ฮะ เอาลองซื้อล้อทองมาก่อนละกันนะครับผมเดี๋ยวดูสีอื่นก่อนได้ เผื่อไม่ถูกใจสีไหนนี่ดำ มันไม่ชอบพี่ไม่ค่อยชอบดำสักเท่าไหร่นะทุกคน ก็ตามนี้แหละสีดำ ถ้าใครแบบไม่ชอบสีชมพูนะไอ้ที่ควันสีควัน สีอะไรวะ สีควันเหรอ มีสีอะไรบ้างวะ สีควันชมพูเหรอ ควันยางเอาสีดำดีกว่ามันจะได้ดูสมจริงหน่อยทุกคน มันจะดูกระป๋องกระแป๋งไปอ่ะ อ่านี่แต่รถอันนี้ไฟหน้าละกันนะครับผมไฟหน้าเป็นแบบไหนวะ ดูก่อนละกันนะครับเป็นยังไงวะ ใส่ไปละเออ ก็ประมาณนี้แต่ทองไม่ต้องเอาหรอก มีแค่นี้แหละแต่รถ ซื้อไปแล้วไม่รู้มันเป็นแต่อะไรนะก็ใส่ไป อันนี้ก็เดี๋ยวเรามาดูสีรถอีกทีก็ได้นะครับถ้าเราไม่ชอบ สีไข่มุกอะไรเงี้ยอ่ะสีอย่างเช่นสี นี้ก็ได้อ่ะ อ่ะไม่ขึ้นวะอ่ะขึ้นละ มุกมุกอะไรเงี้ยชอบแบบไหนก็เลือกเอา เฮ้ยมุกอันนี้มันเป็นมุกไง แบบเลือกได้ ให้มันสะท้อนไงทุกคนเนี่ยให้มันสะท้อนแบบเนี้ยเห็นปะ ให้มันสะท้อนเงาอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเราไม่ต้องหรอกเราแค่นี้เราก็เงาพอละแค่นี้เราก็เงามันจะเงาไงละ เอาแค่นี้พอนะครับทุกคนไป ซ่อมก่อน ก็ประมาณนี้เนาะ ก็สวยนะครับทุกคนนะประมาณนี้เลยนะครับมาแต่งรถก็ประมาณนี้นะครับผมใครอยากที่เซิร์ฟเวอร์นี้ก็เข้ามาได้นะครับผมนะ อ่ะ ไปสักหน่อยละเดี๋ยวพี่จะไปแบบแบบขับรถขับให้ดูนะครับว่ามันวิ่งเท่าไหร่นะครับผมไปเดี๋ยวพี่จะมาลองประมาณสี่สามคันที่พี่แต่งไว้นะ เดี๋ยวพี่แต่งคันนี้เสร็จเดี๋ยวพี่จะเอาเอ็มมาแต่งบ้างนะครับผมมารอเราดูคลิปหน้านะครับผมนะ ว่าพี่จะไปแต่งรุ่นไหนก็อย่าลืมดูด้วยนะครับ เฮ้ยมันมันออกตัวเร็วอยู่นะทุกคนออกตัวเร็วอยู่นะถ้าเราไม่แต่งเนี่ยถือว่าไม่แรงนะครับไม่แรงนะครับดูได้นี่นะครับไม่ค่อยแรง ประมาณนี้นะครับ ไปเดี๋ยวเรามาลองก่อนสักหน่อยแล้วกัน วิ่งเท่าไหร่ดูก่อนนะครับทุกคนนะ ถ้าดูดูมันน่าจะวิ่งได้ร้อยร้อยห้านะเพราะว่าพี่ทำโทโบมาด้วยโอ้ยร้อยห้าร้อยห้าร้อยห้า เฮ้ยร้อยหกร้อยหกว่ะร้อยหกว่ะเฮ้ยทำเครื่องมาร้อยหกร้อยหกร้อยหก ปกติเวฟเนี่ยมันจะวิ่งมันจะวิ่งได้แค่ ได้แค่ร้อยสามร้อยสี่นะครับผมวิ่งได้โอ้โหวิ่งได้ได้เยอะนะ แรงอยู่นะทุกคนแรงอยู่นะร้อยหกถึงว่าแรงนะครับผมยินพื้น ยินพื้นนะครับยินพื้นถึงว่าแรงนะครับผมถึงว่าแรง โอเคนะครับผมประมาณนี้นะครับก็ประมาณนี้เนาะเอ้ยทำไมล้อยางดุ้งวะ ล้อดุ้งวะ ยางแตกว่ะทุกคนเดี๋ยวเราซ่อมใหม่อีกทีนะครับผม โอเคนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมนะครับประมาณนี้นะครับถ้าอยากให้พี่ไปทำคลิปอะไรก็ทักมาได้นะครับผมประมาณนี้นะครับก็นะครับวันนี้พี่ก็มาแต่งเวฟร้อยยี่สิบห้านะครับผมปาวานนะครับเดี๋ยวรอบหน้านะครับจะไปแต่ง เอ็ม เอ็กซ์ ให้ดูนะครับว่ามันจะสวยแค่ไหนนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับ เอ็ม เอ็กซ์ น่าจะแรงกว่าปาวานนะครับทุกคนนะบอกเลยเครื่องนี้แบบตึ๊บๆเลยนะครับผมประมาณนี้นะครับผมเราต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ